อ่าก็สวัสดีนะครับอ่าวันนี้จะมาสอนการลง ไอ การลง การลงไอ Rada map เรดาร์นะครับที่ เป็นภาพสมจริงนะเออแบบแรกเราต้องมีโปรแกรม นะครับ IMG Editor หนึ่งจุดห้า ครับซึ่งเอาไว้ลงโปรแกรม IMG โดยเฉพาะครับเช่นรถเช่นอะไรนะครับ เดี๋ยวส่วนลิงก์ผมจะเอาไว้ข้างล่างนะครับ เริ่มแรกคุณไปโหลดไอ้นี่ละมานะครับเดี๋ยวลิงก์เอาไว้ข้างล่างครับโหลดก็ไม่ยากครับ วิธีโหลดนะ เดี๋ยว อันนี้คือผม save save ลิงก์ไว้ นะ วิธีโหลด โหลดไม่ยากเลยโหลดโหลดไอ้ตัวนี้ก่อนเนี่ยคุณคลิกดาวน์โหลดแล้วเป็นเมาส์ผมนะครับนี่คลิกดาวน์โหลดปุ๊บเฮ้ย เนี่ยคลิกดาวน์โหลดแล้วก็ตัวนี้นะ คลิกดาวน์โหลดเลยนะเดี๋ยวนี้ผมมีแล้วผมไม่โหลดนะ นี่คือ โปรแกรม IMG หนึ่งจุดห้า นะ โหลดมาเสร็จ แล้วคุณก็ไปโหลดตัวที่สองเลย ตัวที่สองจะเป็น จะเป็น Rada map นะเป็น Rada map เป็น Rada map ที่ นี่คือสมจริงโหลดโหลดเหมือนกันนะครับกับตัวแรกครับดาวน์โหลดแล้วก็ แล้วก็ดาวน์โหลดอย่างนี้นะ โอเค โอเคนะก็ ไปสู่ขั้นตอนการลงไอ้ตัวนี้ก่อนนะ ไอ้เฮ้ย อืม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  เออมา ขั้นตอนการลงนะ คุณโหลดไว้คุณจะไว้ไหนก็ได้นะเดี๋ยวคุณโหลดมัน เนี่ยคุณเปิดขึ้นมาจะมีหน้าตาแบบนี้ ให้คุณดับเบิลคลิกเข้าไป นะจะไปกันอย่างช้าๆไปที่ไฟล์ Open Open แล้วก็คุณเก็บตัวเกมของคุณไว้ไหนนะในที่นี้ผมเก็บไว้ไว้ได้ดีไอ้ไอ้ตัวที่ติดตั้งเสร็จแล้ว มาที่โมเดล ที่ gta สาม นี่ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เราไปคลิกไอ้ลูกศรเขียวๆชี้ลงนะนี่ ปึ๊บ นี่นะแล้วคุณไปหา mod เรดาร์ที่คุณโหลดมานะ นี่นะ ไอ้คุณก๊อปปี้เอาทั้งหมดเลยแล้วคุณกด Open นะ กด Open แบบนี้ปุ๊บ แล้วก็กด Save ปุ๊บปุ๊บนี่แค่นี้นะคุณก็จะได้มันเรดาร์มาแล้วนะ อีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่ ใครที่ไอ อยากได้ตัวเสริม อยากลงตัวเสริมด้วยเออกูลงเรดาร์แล้วมันไม่ อยากลงตัวเสริมนี่ เนี่ยตัวเสริมคือตัวนี้ ลิงก์อยู่ข้างล่างเลยหมดเลยจะแปะไปนั่นหมดเลยก็ เนี่ย คุณเดี๋ยวสอนวิธีโหลดไอ้ตัวเสริมเนี่ย คุณเพียง copy ลิงก์นี้มานะนี่ แล้วคุณมาวาง กด enter หนึ่งที นี่มันจะขึ้นมาให้โหลดเลยนะคุณก็โหลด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 แต่ผมโหลดไปแล้วผมไม่โหลดโอเค ก็ เสร็จสิ้นวิธีการโหลดแล้วนะ วิธีติดตั้งก็ง่ายๆคุณ double click แล้ว เลือกในตัวเกมเราคุณเน็ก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 ไปเรื่อยๆนะครับเออนะผมจะพาไปดูเกมของผมแบบ โอเคนะ ว่ามันเป็นยังไงเราไปดูเกมของผมกันเลย ต่อมาก็เข้ามาในเกมแล้วนี่ครับนี่ใน จอ ไอ้ข้างล่างสีไอ้ไอ้กลมๆข้างล่างด้านซ้ายมือนี่นะครับไอ้เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ ก็ แบบก็จะสวยขึ้นนะครับนี่มาดูไอ้สำหรับตัวเสริมก็นี่ครับนี่คือตัวเสริมที่ผมลงก็ จะเป็นแบบนี้ นี่แบบก็จะสวยขึ้นนะ แล้วก็จะมีไอ้พวกตัวอักษรนี้ก็จะเปลี่ยนไปเป็นรูปมังกรก็จะ เท่ขึ้นนิดๆนะ โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะก็ ไอ้ฝากกด ถูกใจและกดติดตามกันด้วยนะครับไอ้ subscribe กันด้วยนะก็จบแบบ แค่นี้แล้วกันนะครับคลิปนี้โอเค